สวัสดีครับวันนี้ช่องนำอะไรนะครับวันนี้จะมาอัปเดตนะฮะสำหรับเหรียญที่ยังคงเหลืออยู่นะครับในสต็อกนะครับก็จะมี รวยล้นฟ้านะฮะแล้วก็ รวยทรัพย์แสนล้านนะครับ2เหรียญนี้นะครับ มีทั้งหมด2 4 6 7นะครับนี่7กล่องสุดท้ายนะครับตัวอย่างก็คือเป็นเม็ดบัวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ นี่เป็น7ลุ้นสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับนี่ใครอยากได้ก็พิมพ์มาได้เลยเป็นรุ่นเนื้อนะครับเป็นรุ่นเนื้อ เป็นรุ่นเนื้อรวยทรัพย์แสนล้านนะครับแล้วก็ รวยล้นฟ้าพญาไก่ เหรียญกรรมการนะครับ เหรียญกรรมการนะครับนี่อันนี้เลขอะไรนะ44ใช่ไหมครับ นี่กรรมการนะครับเลข44รับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพอันนี้เนื้อชนวนนะครับ ชนวนแบบเพียวๆนะครับเหรียญแบบดูคลาสสิกคลาสสิกนะครับนี่กรรมการ อันนี้เลข47นะครับ47สวยงามนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นทีมงานใจเกินร้อยนะครับ คนไหนที่ยังไม่มีก็ต้องรีบหากันนะครับอันนี้เนื้อกระไหล่นาคนะครับ เลข17ไอ้130นะฮะ130สวยสภาพเนี่ยอยู่ในถุงนี้นะครับถุงซีลเดิม อันนี้เนื้อทองทิพย์ขอบเขียวหน้ากากชุบทอง เป็นหน้ากากนะครับเนี่ยหน้ากากนะครับ ด้านหลังเลข112นะครับ นี่112เนื้อทองทิพย์นะครับ เหรียญถัดมาเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงหน้ากากชุบเงินนะครับ อันนี้ดูแบบ อันนี้ก็คลาสสิกเหมือนกันอันนี้เลข62นะครับ เลข62เป็นเหรียญกรรมการนะครับจำนวนการสร้างน้อยนะครับ อันนี้เนื้อดีบุกนะครับดีบุกนะครับหน้ากาก ชุบทองนะครับ ไม่ใช่หน้ากากหรอกก็คือเป็นเหมือนชุบทองด้านหน้านี่นะฮะขอบแดงนะครับเนื้อดีบุก สร้างน้อยเหมือนกันนะครับเลข127นะฮะ127ต่อกรรมการทุกเหรียญนะต่อกรรมการทุกเหรียญ ลงยาสีขาวม่วงยังเหลือนะครับลงยาจีวรนะครับ เลข97นะฮะต่อกรรมการทุกเหรียญ เหรียญสุดท้ายนะฮะทั้งหมดมี8เหรียญสุดท้ายแล้วเนื้อทองแดงนะครับหน้ากากชุบทองชุบเงินนะฮะ เลข114 114นะครับ สวยอีกหนึ่งรุ่นนะฮะแล้วก็สร้างได้ประมาณสักเดือนกว่าแล้วนะครับ เดือนกว่าๆแล้วนะครับก็ เป็นคลิป อัปเดตนะครับว่ามี รุ่นไหนกันบ้างนะครับก็อย่างรวยมหาอำนาจก็ยังมีเหลือนะฮะนี่ รวยมหาอำนาจนี่ ใครชอบแบบเนื้อทองทิพย์ลงยาแดงขอบดำดูดุดันปลุกเสก7วาระนะครับ เลข42ยังเหลืออยู่นะครับ ทองทิพย์ขอบแดงนะครับ ทองทิพย์ขอบแดงนะครับ124แคปภาพมาให้ผมดูได้ท่านใดสนใจนะครับสอบถามราคาได้นะครับ อันปาก้าขอบขาวซุ้มน้ำเงินนะฮะอันนี้เป็นเนื้ออันปาก้านะครับ เลข19โอ้โหเลขสวยด้วย อันนี้เลข19นะ ทองทิพย์หน้ากากอันปาก้านะครับทองทิพย์หน้ากากอันปาก้าเลข16เลข16นะครับ ก็ยังมีอยู่นะฮะใครที่สนใจอันนี้เนื้อทองแดงลงยาแดงนะครับ ทองแดงลงยาแดงนะครับ เลข100นะครับเลข100เลขเต็มดีนะครับเลข100อันนี้ทองแดงลงยาชมพูนะครับประจำวันเกิด อันนี้เลข39นะครับ39ทองแดงลงยาแดงเหมือนกัน อันนี้เลข67นะฮะ67เนี่ยประมาณนี้อันนี้ลงยาขาวนะอันนี้สวยนะอันนี้สวยมาก ลงยาขาวนะครับ ขอบแดงนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับเลข86นะครับ ลายเสือนะครับอันนี้ลายเสือยังมีอยู่นะ เสือน้ำเงินนะครับทองแดงลงยาเสือน้ำเงินนะครับ เลข75นะครับ75นี่อันนี้ก็ลงยาแบบ3สีเลยนะครับครึ่งแดงครึ่งเขียวแล้วก็ขาวนะครับ ดูแบบสุดยอดเหมือนกันนะครับเลข12นะครับเลข12เลขวันเกิดหลวงพ่อนะครับเลข12อันนี้ ยังแบ่งปันกันเหมือนเดิมในชนวนลงยาเหลือง ชนวนลงยาเหลืองนะครับ ชนวนจะดูดุดันนะครับ นี่ด้านหลัง ท้าวเวสดูสวยมากนะครับคล้ายๆลมซาตินนะ อันนี้เลข171 171ไปต่อ เนื้อทองทิพย์นะฮะลายอันนี้เขาเรียกลายพรางหรือลายเสือว่างั้นเถอะ นะครับดูแปลกๆดีนะครับ ตัวเลขนะครับ23นะครับเลข23นะครับ อันนี้ก็ดูสวยนะอันนี้ดูสวย ไปต่ออันนี้จะเป็นเนื้อชนวนแล้วอันนี้ลงยาชมพูนะฮะ เนื้ออันปาก้านะครับ เลข54นะครับ อันปาก้าลงยาชมพู สวยๆไป อีก2เหรียญ3เหรียญหมดแล้ว อันนี้เนื้อชนวนนะฮะลงยาน้ำเงินซุ้มแดงนะครับ อันนี้ดูแบบดุดัน ดุดันมากๆนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยโอ้โหท้าวเวสสุวรรณ ดูนะครับเลข130นะครับ โอ้โหดูท้าวเวสดูคมมากๆเนี่ย ถ้าเป็นเนื้อชนวนอ่ะจะสวยด้านหลังอ่ะ ด้านหลังจะคมมากๆเลยนะฮะเนี่ย คมจริงๆ ถือว่าโหทำได้สวยจริงๆเนี่ย คมแล้วก็นูนออกมาเลยนะนูนสวยมาก ไปต่ออีก ชนวนลงยาเขียวนะฮะชนวนน่ะดูสวย เหรียญมีประสบการณ์นะฮะแล้วก็มีงานประกวดด้วยนะครับรุ่นนี้167นะครับ167สวยมีประสบการณ์ มีงานประกวด พระสุดยอดมากรุ่นนี้ แล้วก็ปลุกเสก7วาระด้วย อันนี้ลงเนื้อทองทิพย์นะฮะลงยาน้ำเงินขอบแดงซุ้มเขียวนะครับ นี่ เลข80นะฮะเลข80นะครับ สวยคนละอย่างนะครับลงยาจริงๆแล้วแล้วแต่คนความชอบของแต่ละบุคคลนะ ก็เป็นคลิปประมาณนี้ก็คือเหลือประมาณที่บอกเอามาแบ่งปัน เนื้อแบบเนื้อล่างๆเนื้อย่อยๆแล้วก็แบ่งลุ้นนี่นะฮะ รวยทรัพย์แสนล้านนะครับลุ้นเนื้อนะครับก็โอเคคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ